สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีตุลย์และลัคนาตุลย์สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราเรื่อยๆนะครับขอบคุณครับการต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้ มีโปรโมชั่นให้ครับคลิปนี้มี การพยากรณ์นะครับเดือนสิงหาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนที่ 8 ของปีนะครับมีการโคจรโยกย้ายราศีทั้งหมด 4 ดวงตามนี้แต่เราไม่ได้มาพยากรณ์ดาวย้ายนะครับเราพยากรณ์ไปแล้วเนาะใครอยากฟังย้อนกลับไปฟังได้คลิปที่แล้วนะครับดาวย้ายแต่คลิปนี้จะมาพยากรณ์ด้านของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเจาะลึก 5 เรื่องนี้ครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับ ลืมบอกไปผู้ที่เกิดราศีตุลย์ดูจากด้านล่างสีส้มลัคนาตุลทางทิศใต้ครับ ได้ทั้งราศีและลัคนาใช้จุดเดียวกันนะครับ มาดูกันที่ดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวศุกร์นั่นเองดาวศุกร์ย้าย2รอบครับในเดือนนี้เนาะดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์วันที่2สิงหาคม67ถึง26สิงหาคม67อยู่ที่เรือนลาภะนะครับราศีสิงห์ถือว่าดีตนุลาภะแปลว่ามีเสน่ห์มีโชคลาภมีคนนิยมชมชอบมีเสน่ห์มีณเมตตาแต่โดนเล็งด้วยดาวเสาร์นะครับ เสาร์กับศุกร์เป็นคู่ศัตรูศุกร์เข้าเสาร์แทรกนะครับ เมื่อกี้มีการ ดูดวงส่วนตัวตอนเช้ามาแล้วนะครับก็เลยแบบ อยากจะมาเล่าแชร์นิดนึงให้ฟังว่า ลัคนาตุลนี่แหละเขาเกิดลัคนาตุลเขามีปัญหา เขาบอกว่า อาจารย์คนอื่นบอกว่าดีจะรวยจะจับเงินล้านแต่ว่าเขาไม่เห็นจะดีแล้วแบบผมเนี่ยทายไม่ดีแล้วมันตรงกับตัวเขานะครับเขาก็เลยว่างั้นก็มาดูดวงส่วนตัวอะไรประมาณเนี้ย คนที่จะมาดูดวงส่วนตัวกับผมเนี่ยจะเป็นประมาณเนี้ยครับ หมายถึงชาวบ้านเขาทายดีแต่ผมทายไม่เหมือนชาวบ้านนะครับก็เลยจะได้เงินตรงนี้แหละนะครับแต่ผมก็พูดตามความจริงนะไม่ได้หมายถึงว่าเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดแต่อย่างใด คือ กลยุทธ์ก็คือการลดราคาแค่นั้นนอกนั้นไม่มีอะไรนะครับนอกนั้นคือก็ผมก็ทำของผมไปเรื่อยๆพวกคุณก็สนใจในตัว ผมเองก็ตามนั้นนะครับทีนี้ ศุกร์กับเสาร์เนี่ยเขาเจอนะครับเขามีศุกร์อยู่นี่เสาร์ลอยขึ้นมาในเรือนปุตตะเนี่ยเจอกันศุกร์กับเสาร์แต่อันเนี้ยเจอในรายเดือนนะครับทีนี้ศุกร์กับเสาร์เล็งกันก็ได้หมายความว่าอาจเกิดความไม่สมหวังเกิดขึ้นนะครับดังนั้นจึงหมายความว่าภาวะอารมณ์ของคุณจะถูกทำลายค่อนข้างมาก หมายความว่าจิตตกพูดง่ายๆจิตตกทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจมีแต่ปัญหาจุกจิกรำคาญใจคือศุกร์เข้าเสาร์แทรกคือจุกจิกรำคาญใจมีแต่เรื่องลำบากใจเรื่องรำคาญใจมีแล้วมีอีกมีอยู่นั่นน่ะมีวนไปวนมาอย่างนั้นน่ะนะครับ แต่ของเขาเจอน่ะ2 ปีครึ่งเพราะดาวเสาร์เข้าไป2 ปีครึ่งแต่ของคนตุลส่วนใหญ่ภาพรวมเนี่ยครับภาพรวมที่กำลังฟังเนี่ย ที่เราไม่รู้ดวงชะตาพื้นกำเนิดของแต่ละคนนะเอาแค่ดาวจรนะ ศุกร์กับเสาร์เล็งกันมันแค่เดือนเดียวไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำ25 วัน โดยประมาณนะครับดังนั้นเนี่ยก็25 วันก็คือต้องระมัดระวังเดี๋ยวหลังจากวันที่27ไปแล้วก็จะเริ่ม ผ่อนคลายขึ้นแต่ก็ยังไม่วายตกเลยวินาศศุกร์ตกวินาศเนี่ยมันก็ยังหมายความว่า มรณะวินาศอ่ะจบได้ ก็คือจบดีหมายถึงมีเรื่องให้ เครียดแต่มันจบได้แต่ศุกร์เล็งกราหูหมายความว่า คู่ศัตรูเหมือนกันนะครับศุกร์เล็งกระเสาคู่ศัตรูพอเดินมานี่ก็เจอคู่ศัตรูอีกก็คือราหูศุกร์เนี่ยไม่ถูกกระดาวบาปประเคราะห์ยกเว้นอังคารนะครับนอกนั้นเนี่ยมัน ไม่หรอกต้องบอกว่าศุกร์เนี่ยไม่ถูกกับแค่เสาราหูเอาพูดง่ายๆนะครับศุกร์ไม่ถูกแค่เสากับราหูอาทิตย์ถูกอังคารถูกนะครับแต่ว่าเสากับราหูไม่ถูกเท่านั้นเองคู่ นักเลงเนี่ยนะครับศุกร์เนี่ยมันสวยไม่ถูกกับนักเลงนะครับคือหมายความว่า ศุกร์ก็ต้องคู่กับ หนุ่มที่ คือศุกร์มันเปรียบเทียบเป็นดาวผู้หญิงอาทิตย์กับอังคารเนี่ยเป็นดวงที่หมายถึงผู้ชายปกตินะครับแต่เสาราหูคือนักเลง คือศุกร์เนี่ยเขาไม่ชอบอะไรที่มันเป็นประเภทแบบ นักเลงหัวไม้ต่างๆนะครับอะไรประมาณเนี้ย ทีนี้อังคารขอโทษครับศุกร์เล็งกับราหูอริเล็งวินาศเนี่ยมันหมายความว่า ปัญหาทุกอย่างจบได้นะแต่ต้องเกิดก่อนก็หมายความว่าระมัดระวังเรื่องของการโดนโกงโดนหลอกเพราะอะไรครับ ศุกร์กับราหูศุกร์คือเงินศุกร์คือความรักราหูคือความคลุมเครืออริก่อปัญหาวินาศ ลึกลับก็แปลว่าอาจจะมีคนมาหลอกเราทำให้เรารักทำให้เราหลงทำให้เราแบบโลภในการเงิน ก็ทำให้หลอกลวงและแต่ว่าจะเจอเรื่องรักหรือเรื่องเงิน อย่างใดอย่างหนึ่ง และผมบอกเลยนะ บอกได้เลยคนตุลเนี่ยหลอกง่าย ผมพูดเลยคืออันเนี้ยไม่ได้หลอกด่านะครับพูดความจริงคือเราเอาความจริงเข้าว่าวิชาโหราศาสตร์จะมา อ้อมหน้าอ้อมหลังไม่ได้หรอกครับเราต้องรู้ตัวตนที่แท้จริงแล้วเราจะได้แก้ได้ต้องยอมรับตัวตนก่อนถ้าคุณยอมรับตัวตนไม่ได้คุณไม่ต้องฟังดวงนะครับเพราะดวงมันคือความจริงดวงมันคือสิ่งที่แล้วผมเป็นคนตรงๆเป็นคน ไม่ชอบแบบสตรอเบอรี่อะครับก็จะปะ จับเงินล้านโอ้ไม่หรอกไม่พูดนะครับอย่าหวังว่าจะได้ยินจากปากง่ายๆไม่ครับคือมีแต่ไม่ใช่ว่าพูดง่ายๆไม่พูดง่ายๆถ้ามันไม่เห็นจริงๆจะไม่พูดนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าใครต้องการความเรียวต้องการความจริงต้องการแก้ปัญหาจริงๆอ่ะให้ฟังผมแต่ถ้าเผื่อใครต้องการแบบ ใส่ไข่เยอะๆพิเศษใส่ไข่อะไรเงี้ยครับไปช่องอื่นเนาะช่องนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับบอกไว้ก่อนว่าไม่ตอบโจทย์เนาะ เอาความจริงเข้าว่านะครับถ้าเผื่อเรารับได้เราก็ฟังเพราะเราต้องแก้ไข ถ้าเรารับความจริงไม่ได้มันแก้ไม่ได้หรอกบอกเลย ทุกยังไงก็ยังทุกอยู่อย่างนั้นวนไปครับวนหาหมอดูอีก10หมอดูรับรองว่าก็ยังแก้ไม่ได้10หมอดูก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้เพราะคุณไม่เปิดใจเพราะคุณไม่ยอมรับความจริงนะครับบอกไว้ก่อน เพราะว่าผมยังได้ลูกค้าแต่พวกประเภทที่โอเคมันต้องรับความจริงแล้วล่ะมันต้องแก้แล้วล่ะไม่งั้นก็คงไม่มาเจอกันนะครับ อันนี้แล้วก็บางทีเขาเรียกอะไรคลิกกันด้วยในลักษณะที่ชอบตรงๆเหมือนกันไม่ชอบสตรอเบอรี่นะครับอะไรประมาณนี้ใครชอบสตรอเบอรี่ช่องอื่นนะครับ ช่องนี้เจอแต่อะไร เรียวๆตรงๆนะครับ อ่ะต้องรับให้ได้ว่าโดนหลอกง่ายเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคน friendly คุณเป็นคนที่แบบ ใจดีอ่ะพูดง่ายๆคือพูดยากอ่ะเอาเป็นว่าคุณเป็นคนใจดีพูด เข้าสังคมเก่ง มักจะเห็นอกเห็นใจชาวบ้านก็เลยเป็นคนที่โดนหลอกง่ายเข้าใจไหมครับอันนี้คือความหมายพี่ผมก็ลัคนาตุลให้ผมจะไม่รู้จักนะครับตุลเนี่ยรู้จักดีแหละนะครับระดับหนึ่งไม่ได้หมายถึงรู้ดุแบบมากขนาดนั้นหรอกเพราะผมจะรู้ราศีของตัวเองมากที่สุดแต่ราศีตุลเนี่ยก็รองลงมานะครับ โอเคต่อไป ดาวศุกร์จบนะครับดาวประจำตัวเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวการงานต่อนะครับการงานของคุณคือดาวจันทร์ดาวจันทร์เนี่ยปีนี้ได้ตำแหน่ง ขุมทรัพย์นะครับ1ปี สงกรานต์ปีนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้านะครับขุมทรัพย์ตัวนี้ผมตีว่าแปลว่าปัญญาหมายถึงว่างานเนี่ยต้องใช้ความคิดต้องใช้ปัญญาแล้วคุณจะได้ทรัพย์ได้สินหมายความว่าคุณจะ make money ได้ดีมากคุณจะ lucky in game โอเคไหมแต่ถ้าเผื่อคุณไม่ใช้ปัญญาหรือไม่ทุกคนใช้ปัญญาแหละเรื่องการงานเนี่ยไม่มีใครไม่ใช้ปัญญาแต่แค่ว่า อย่าใช้อารมณ์ อารมณ์เนี่ยเป็นตัวเบียนบ่อน ปัญญาของเราหรือความคิดของเราเพราะว่าอารมณ์คือความไม่คิดอารมณ์คือใช้ใจเหมือนความรักอะที่เขาว่าอย่าใช้ความคิดให้ใช้ใจให้ใช้ emotion ถูกไหมครับแต่ตามจริงมันไม่ถูกต้องเสมอไปหรอกนะครับแต่เอาเป็นว่า ให้อย่าใช้อารมณ์มากให้ใช้ความคิดให้มากแล้วคุณจะได้ทรัพย์สินจากขุมทรัพย์ตัวนี้นะครับ1ปีเต็มจนถึงสงกรานต์ปีหน้ารีบตักตวงเข้าไว้ครับช่วงนี้น้ำขึ้นนะสำหรับการงาน ดวงการงานกำลังดีครับแต่ไม่ใช่ดีทุกคนนะต้องไปดูพื้นดวงด้วยอย่างที่บอกไปต่อไปเรื่องของการเงินครับขออภัยนะเป็น หวัดเพราะว่าเป็นภูมิแพ้ครับ กระดุมพระการเงินนะครับเป็นดาวอังคารเนาะอังคารเนี่ยโคจรในเรือนสุภะในเดือนนี้ถือว่าดีกระดุมพระสุภะ กระดุมพระสุภะแปลว่าจะมีคนช่วยเหลือด้านการเงินนะครับหรือมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน รายได้ช่องการทำมาหากินให้เกิดทรัพย์เกิดสินหรือพูดง่ายๆว่าผู้ใหญ่เปย์ก็ได้ครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความ แค่นั้นแหละ ในดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ยเนาะว่ามันดีแค่ไหนนะครับอยู่ตำแหน่งดีแค่ไหนเจอดาวดีหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยดาวคู่มิตรหรือเปล่าถ้าเจอก็จะได้รับการอุปถัมภ์แต่ถ้าไม่เจอก็จะแค่หมายถึงว่าเอื้อประโยชน์ให้เฉยๆนะครับแต่ไม่ได้ให้โดยตรงนะครับ หรืออาจจะหมายถึงว่า กระดุมพระสุภะเนี่ยใครเป็นพ่อค้าแม่ขายก็แปลว่า จะได้ตังค์จากลูกค้าอย่าอุดหนุนนะครับ แต่ช่วงนี้เศรษฐกิจทุกอย่างต้องอิงจากเศรษฐกิจนะครับจำไว้ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีต่อให้เราดวงดีแค่ไหนมันก็ดีได้ระดับหนึ่งดีกว่าชาวบ้านแต่ไม่ได้ดี 100% แต่ถ้าเปิดเศรษฐกิจดีโออันนี้ดวงพุ่งนะครับก็ค่อยว่าอีกเรื่องแต่อันนี้เศรษฐกิจไม่ดีดังนั้นอย่าหวังอะไรสูงนะครับที่ว่าดีดีดีเนี่ย มันดีแค่เล็กๆน้อยๆหรือดีแค่ กว่าชาวบ้านหน่อยแต่มันก็คือระดับเดียวกันเข้าใจไหมครับคือเศรษฐกิจไม่ดีคือระดับเดียวกันแต่เราดีกว่าชาวบ้านนิดนึงโอเคประมาณนี้ให้เข้าใจตามนี้นะครับต่อไปเรื่องของความรักบ้างนะครับความรักของเราเนี่ยคือดาวอังคารตกเรือนสุภะมีเกณฑ์การแต่งงานนะครับปัตตนิสุภะ แล้วก็หมายถึงจะได้สินสอดเงินด้วยนะครับหรืออาจต้องเสียตังค์ถ้าเป็นเจ้าบ่าวเนาะถ้าเป็นเจ้าสาวก็ได้ตังค์นะครับ หรือปัตตนิสุภะกดุมภะแปลว่าลูกค้าจะอุดหนุนหรือ จะมีผู้ใหญ่มาช่วยเหลือเป็นหุ้นส่วนก็จะได้เงินเพิ่มหมายความว่ามันจะมีการเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นแต่งงานจะเป็นหุ้นส่วนแต่จะได้เงินเพิ่มนะครับก็ถือว่ามีคนมาช่วยชีวิตเอาไว้นะครับเพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนาะมีคนมาช่วยหารช่วยแชร์ก็ดีนะครับ แต่ต้องระวังนะ ไม่ใช่ทุกคนทำหุ้นส่วนได้นะ อย่างดวงเมื่อเช้านี้ที่มาดูก็ทำหุ้นส่วนไม่ได้เพราะดาวเสาร์เล็งลักนะครับ ประมาณนี้ต่อไปเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพของคนตุลเนี่ยช่วงนี้ก็คือดาวศุกร์โคจรในเรือนลาภะก่อนถือว่าดีแต่เล็งกับเสาร์หมายความว่าระวังเรื่องของความไม่ได้สมหวังไม่ได้ดั่งใจแค่นั้นเล็กๆน้อยๆแต่พอวันที่27สิงหาคมไปแล้วจะโคจรเข้าสู่เรือนวินาศ มรณะวินาศเนี่ยหมายถึงถ้าเผื่อได้รับการรักษาจะหาย จะใช้ชีวิตปกติจะ อาการดีขึ้นหรืออาจจะรักษาหายในบางคนในบางกรณีในบางเคสนะครับไม่ได้หมายถึงว่า เป็นโรคร้ายแรงแล้วจะหายนะครับแต่หมายความว่า เป็นภาวะปกติหรือมี มีอะไรที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ แต่ ก็มีสิทธิ์หายได้เพราะว่าวินาศคือสิ้นสุดมรณะโรคภัยไข้เจ็บสิ้นสุดนะครับก็ถือว่ามีได้แต่ไม่ใช่ทุกคนแต่หมายถึงมันดีขึ้นแล้วกันทุกอย่างดีขึ้นแต่ดีขึ้นมากขึ้นน้อยแล้วแต่แต่ศุกร์ยังเล็งกราหูเดือนอริหมายถึงว่ามันอาจจะไม่หาย 100% อย่างที่บอกนะครับมันอาจจะยัง มีอาการเจ็บป่วยหลงเหลืออยู่แต่ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะนะครับก็ถือว่าใจชื้นขึ้นมาได้เลยนะครับว่ามันดีเดี๋ยวรอดาวราหูออกไปพฤษภาปีหน้านะครับเดี๋ยวดาวศุกร์มาอยู่ในตำแหน่ง นี้ก็คงจะดีขึ้นละนะครับ อ่ะทีนี้เรื่องของ สุขภาพโชคลาภนะครับสุดท้ายโชคลาภคือดาวอาทิตย์อาทิตย์เป็นเกษตรในเดือนสิงห์ตั้งแต่วันที่17สิงหาคม67ไปแล้วเนี่ยจะมีโชคมีลาภแต่เล็งกับดาวเสาร์ร้อนอกร้อนใจเวลาลงทุนเนี่ย ถามว่าได้ไหม มันจะเสียมากกว่าได้แต่ไม่ได้แปลว่าจะเสีย 100% แต่ว่าแค่ให้ระมัดระวังเรื่องของการที่ ลงเยอะลงขนาดไหนก็ได้ก็เสียก็เสี่ยงเนี่ยอย่าเพราะดาวราหูดาวแห่งความเสี่ยงตกอรินะครับ คนราศีตุลเนี่ยต้องระวังเสาร์เป็นพิณฑุบาตในเดือนปุตตะ ความทุกข์เข้าสู่เรือนความสุขแปลว่าสุขเข้าเสาแทรกสุขสุขดิบดิบราหูตกอริเสี่ยงไม่ได้หรือปุตตะอรินั่นแหละครับก็คือพิณฑุบาตเหมือนกัน2ตัวแล้วนะ3ตัวคือดาวพฤหัสบดีตกมรณะ คนตุลเนี่ย บอกเลยนะร้ายมากกว่าดีถ้าใครทายดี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 หมดไม่มีเสียเลยเนี่ยอันเนี้ย รู้เลยว่าสตรอเบอรี่นะครับเพราะว่าผมให้เลยมากกว่าครึ่งเสียมากกว่าครึ่งคนตุลเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าบอกว่าจะดี 100% หรือดี 80% มันเป็นไปไม่ได้อย่างน้อยดี 50% ได้ก็บุญแล้วบอกเลยนะครับเพราะพิณฑุบาต3ตัวเนี่ยนะครับแล้วถามว่าดาวใหญ่อ่ะมันพิณฑุบาตเกือบหมดแล้วอ่ะแล้วคุณคิดว่ามันจะดีจริงเหรอ มฤตยูก็มรณะนะเห็นปะดังนั้นเนี่ยถามว่าดาวถ้าจะเป็นดาวรายเดือนเนี่ยคอยช่วยตลอดเฉยๆนอกนั้นคือดาวรายดวงใหญ่ๆเนี่ยเสียหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ต้องเข้าใจนะคนตุลว่าตัวเราเนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ค่อยดีแต่ดาวรายเดือนคอยช่วยเหลืออยู่มันก็หมายถึงอาจจะมีปัญหานะแต่สุดท้ายก็รอดได้อยู่ อะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมดแหละมันจะต้องโคจรไปเรื่อยๆแต่แค่ว่าใครจะเจอช่วงไหนเท่านั้นเองเนาะเราจำไว้นะครับมนุษย์เราเป็นแค่เศษผงธุลีในจักรวาลเป็นแค่อะตอมหนึ่งอะครับ เราอะมีหน้าที่อย่างเดียวคือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมรองรับกับฟ้าดินฟ้ากับดินเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดินเนี่ยตามจริงไม่เปลี่ยนแปลงหรอกแต่หมายถึงว่ายังมีการเปลี่ยนอยู่แต่ไม่เปลี่ยนมากแต่ฟ้าเปลี่ยนแปลงตลอดก็คือฤดูกาลนะครับดังนั้นเนี่ยมนุษย์เราอยู่ระหว่างฟ้ากับดินเราอยู่ตรงกลางเป็นฉนวนดังนั้นเนี่ยเราต้องคอยหลบหลีกปัญหาอุปสรรคและ ได้ความดีงามจาก โชคจากวาสนาหรือการกระทำของตัวเองนี่แหละดังนั้นเนี่ย เราต้องหลีกเลี่ยงความ ไม่ดีออกไปเพื่อให้ได้ความดีกลับมาเนาะดังนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ปัญญาและก็ใช้สติใช้สมองสองมือเราเนี่ยทำแล้วทุกอย่างก็จะเป็นไปตามที่เราต้องการได้ต้องรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่องช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ